น้ำตาหล่น ลงบนหน้าจอมือถือ แค่คิดซื่อๆน้ำตามันก็รินไหล เปิดดูหน้าจอเห็นภาพเก่าสองเราถ่ายไว้ เด้งขึ้นมาเตือนใจ สตอรี่สองปีที่แล้ว คนอกหัก หนักใจยามใดเห็นเจ้า อยากลืมเรื่องเก่า เรื่องสองเรามันจบไปแล้ว ผ่านมาสองปี ตั้งแต่คนดีน้องมาเปลี่ยนแนว อ้ายนี้ยังหัวใจแป้ว บ่มีวี่แววสิลืมได้เลย น้ำเอ๋ย น้ำตาของคนผิดหวัง หลายปีก็ยัง ไหลหยด รดลงเหมือนเคย ลบภาพความหลัง ใจก็ยังบ่ลืมได้เลย ลืมเขาเสียเถิดใจเอ๋ย เขามีคู่แล้วตอนนี้ น้ำตาหยด ให้มันเป็นเทือสุดท้าย คิดเริ่มต้นใหม่ ใจเอ้ยใจ ลืมเขาเสียที เขามีแฟนแล้ว ยังมัวเมา โศกเศร้าโศกี ปลอบใจตัวเองทุกที ทุกครั้งที่มีสตอรี่น้ำตา